ยิ้มแย้มจะพาแม่ไปไหนคะ ไปดูต้นอะไรนะ ต้นมัลเบอร์รี่นะคะ แต่ทางเหนือเขาเรียกว่าต้นหม่อน
ไหนตรงนี้
โอ้อันนี้แม่ปุ๋ยปลูกมา ปีกว่าแล้วนะคะ เพิ่งจะออกผล โอ้เป็นสีอะไรแล้ว มันเริ่มเป็นสีชมพูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ หนูยังไปกินลูกใหญ่ถ้ามันสีชมพูนิดนึงถ้ามันเป็นสีชมพูเหรียญก็จะกินนะ
อ๋อค่ะ อ๋อ เป็นสีชมพูแดงๆออกม่วงๆใช่ไหมถึงจะกินได้ใช่ไหม
เยี่ยมจะกิน
อ๋อค่ะ
อันใหญ่
ต้นมัลเบอร์รี่นี่ภาษากลางเขาเรียกนะคะ
ไว้ตรงนี้ตรงข้างบนด้วยหน่อย
เหนือเขาเรียกว่าต้นหมอนแต่ภาษาอื่นๆนี่แม่ปุ๋ยไม่รู้นะคะ
ทันตรงข้างบน
อ๋อ มีข้างบนนี้ด้วย ดูสิ
มีข้างบนด้วย
ตอนนี้ก็เริ่มละ สองอันนี้ก็เริ่มละ
ข้างบนด้วยนู่นด้วยข้างบนด้วย
ค่ะ
นี่นู่นนู่นด้วยใบนูนด้วยใบนูนด้วย
โอ้โห ออกเยอะเลยนะข้างบนเนี่ย
ใบนี้ด้วยใบนูนด้วยใบนี้ด้วยใบนูนด้วยใบนูนด้วยใบนูนด้วยใบนี้ด้วย
โอ้โห ดูสิ อันนี้ยังเป็นเขียวๆอยู่เลย เขียวๆอยู่เลย
แม่จ๊ะแต่อันนี้แม่จ๊ะแย้มจะกินอันใหญ่ค่ะแย้ม
ตอนนี้ แม่ปุ๋ยกลัว
ทำไม
แม่ปุ๋ยกลัวอะไรรู้ไหม กลัวมันจะไม่สุก เพราะว่าเดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มจะเด็ดมันออกมาซะก่อน ลองรอให้มันสุกก่อน เข้าใจไหมคะ มันสุกแล้วจะเป็นสีอะไรคะ
แม่จ๊ะ เป็นสีชมพูนิดนึง
เป็นสีม่วง
แย้มจะกินสีอันนี้นะแย้มจะกินลูกไก่
ดำๆ หนูแย้มจองเหรอคะ
ใช่
แบ่งปันให้หนูยิ้มไหม
แบ่งค่ะ
มาแบ่งครึ่งนะ เพราะมันยาวใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องแบ่งครึ่ง
แต่มันยาว
ลองชี้ดิดู
มันไม่ยาว เมื่อกี้ดูแล้ว
ไหนลองชี้ให้ดูหน่อยสิ อ๋อ แล้วสีชมพูอยู่ตรงไหนล่ะคะ
ตรงดูตรงข้างล่าง
อ๋อ สีชมพูต้องอยู่ข้างล่างละ
ไปดูคนยิ้มแย้มบ้า
ไปดูอะไรคะ
ไม่ต้องของแย้มออกแล้วนะ แม่ต้องของแย้มออกแล้ว
วันนั้นเพิ่งถ่ายคลิปวิดีโอปลูกผักไปนะคะ
แม่เจ้าของแย้มออกแล้ว
แต่นี้มาบอกว่าออกละ
มันปูดตรงนี้มันปูดตรงนี้
มันผุดขึ้นมาตรงนี้นะคะ
มันปูดแม่จ๊ะของเจ้าของยิ้มยังไม่ออกเลยของแย้มออกแล้ว
แล้วตอนนี้แต่งตัวอย่างนี้จะไปไหนเหรอคะ
ไปเซ็นทรัล
ไปซื้ออะไรเหรอคะ
ไปซื้อหนังสือ
ไปซื้อหนังสือ
แม่จ๊ะงอกลงมาด้วยนู่น
ค่ะ หนังสือ
เห็นไหม
เมื่อกี้เราคุยกัน
ยาวไหม
ค่ะ เมื่อกี้เราคุยว่าหนังสือเรื่องอะไรนะ
เรื่อง
หนูยิ้ม
ถึง
จะเอาเรื่องอะไรนะ หนูแย้มเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้
กุ๋งกิ่งอะไรนะ ท้อง ปวดท้องหรือเปล่า
คู่ที ท้องผูก
อ๋อ
มาเอากล่องไม่ได้นู่นนู่นนู่นไม่ได้นู่นมันออกแล้วนู่น
กินท้องผูก ค่ะค่ะ ออกแล้วนู่น นี่ ตรงนี้ เขาจะชูนะคะ
โอ้ โอ้
ป่าเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปรอพ่อบอม พ่อบอมเสร็จแล้วค่ะ ป่าพ่อบอมบอกแล้วเสร็จแล้ว ระวังระวังระวัง
มีดิน
เดี๋ยวนี่
มีดินอยู่
ถ้ามีดินเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้ยิ้มทำอย่างนี้ ยิ้มทำอย่างนี้ สะบัดสะบัดให้ดินออกต้องใส่ก่อนค่ะลูกใส่ก่อนใส่รองเท้าเข้าไปก่อนใส่ก่อน ใส่ก่อนใส่เท้าก่อนใส่แล้วก็อย่างนี้
ทำไม่ได้มันจะนู่นมันออกแล้วมันลุกมันแตกเลยเห็นไหมมันแตกเลย
มาเลย โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
แตกเลยเห็นไหมหนู